สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ เลี้ยงงัวนะครับ ปล่อยงัวเลี้ยงยามมื้อเช้านะครับผม อู้หลายคักหลายแน่นะครับพี่น้อง อยู่ที่ตำบลมหาสอนนะครับอำเภอลพบุรีจังหวัด เอ้ยอำเภอบ้านมีนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ช่อง YouTube นะครับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง มีเสียงลมก็ขออภัยนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ งัวบราห์มันหัวโล้นสวยๆนะครับของพี่เชนนะครับไอเชนนะครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้บ่ผิดหวังนะครับ ผู้ใดมักของสวยๆงามๆนะครับสำหรับฝูงนี้นะครับ ก็ว่าได้นะครับ เป็นงัวที่เป็นฝูงงัวที่พัฒนาใส่พ่อเลือดร้อยมายี่สิบกว่าปีนะพี่น้อง ตั้งแต่ปีสามแปดนะครับ ตั้งแต่ปีสามแปดนะพี่น้องที่พัฒนาใส่พ่อเลือดร้อยมานะครับ ก็ถือว่าเป็นฝูงแรกๆหรืออาจจะเป็นฝูงแรกเลยนะครับ ที่พัฒนางัวไทยพื้นบ้านนะครับ ใส่พ่อเลือดร้อยมานะครับพูดนะครับท้ายขบวนกำลังย่างมานะพี่น้อง บางคนสงสัยมีหายบ่มีหลงบ่นะครับจำได้บ่นะครับ ก็มีนะครับพี่น้อง <laughs> ธรรมดานะครับมันหลาย มีแต่แม่ที่โค้งใหญ่ๆนะพี่น้องโค้งใหญ่ๆหนาๆ นี่คลอดใหม่ๆนะครับสะดือลูกบ่ทันหลุดเที่ยนะครับ น่าจะบ่เกินอาทิตย์นะครับ มาแล้วนะครับท้ายขบวน เอื้อนหาแม่นะครับ โอ้ห่าวอีหลีนะครับ รอเบิ่งท้ายขบวนนะครับพี่น้อง มามา ดากใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ตาสะออนนะครับ ความฝันของหลายๆคนนะครับ มาอีกแล้วนะครับ แดงๆนะครับพี่น้อง แม่นี่แดงโบดนะครับ แต่บ่ค่อยชัดปานใดนะครับ หูขอบหูบ่เอ้ยขอบหูบ่ลึกนะครับแต่ก็ถือว่ามีโบดนะครับ เพศดำนะครับแดงๆข้างหน้าหุ่นนะครับ มาอีกแล้วนะครับพี่น้องยังบ่เบิดนะครับ สามร้อยกว่าตัวนี่บ่ธรรมดานะพี่น้องเบิ่งเลี่ยมเนื้อเลี่ยมตัวมีแต่ทรงนี้เบิดนะครับเนี่ย ฝุ่นนะครับพี่น้องเต็มทงหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศนะครับการ ย้ายงัวไล่งัวมาเลี้ยงนะครับผม สวัสดีครับ